เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันเนี่ยนะครับก็ยังคงอยู่ในเรื่องของโควิด -19 ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ตามที่เราติดตามข้อมูลข่าวสารจะเห็นได้ว่ามีการแพร่ระบาดแล้วก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรวมถึงมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งในคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนซึ่งหลายๆประเทศก็พยายามที่จะค้นคว้าวิจัยในการที่จะผลิตวัคซีน หรือหาวิธีการที่จะทำการเยียวยารักษานะครับ โดยวันนี้เนี่ยในเรื่องของวัคซีนก็ยังไม่มีการนำวัคซีนออกมาใช้นะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของขั้นการทดลอง ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ย นะครับก็มีการให้ข้อมูลนะครับว่าวัคซีนเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาแล้วถามว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับบางข้อมูลก็บอกว่าจะต้อง18เดือนขึ้นไปนะครับทีนี้เราลองมาดูข้อมูลรายละเอียดตรงนี้กันนะครับว่าทำไมจะต้องรอ18เดือนจึงจะสามารถนำวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เนี่ยออกมาใช้ได้นะครับวันนี้นะครับสิ่งที่เป็นความหวังนะครับที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยกลับเข้าสู่สภาวะปกติในเร็ววันระบบเศรษฐกิจนะครับกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเรามีวัคซีนในการป้องกันการติดเชื้อ แต่ปัญหาก็คือโควิด -19 เนี่ยเป็นโรคอุบัติใหม่นะครับแล้วก็เป็นเชื้อตัวใหม่ที่พวกเราเนี่ยไม่รู้จักมันมาก่อนจนกระทั่งเมื่อ3เดือนเศษที่ผ่านมานะครับทั้งโลกก็ไม่มีวัคซีนในการป้องกันและก็ไม่มีทั้งยาที่จะใช้ในการเยียวยาอาการป่วยจากเชื้อโรคนี้โดยตรงนะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายตั้งแต่เป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในการควบคุมการระบาดของโรคอย่างแอนโทนี ฟาวซีเรื่อยไปจนถึงผู้ที่เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาและระบาดวิทยาทั้งหลายนะครับ ก็ได้ยืนยันตรงกันมาตลอดว่ากว่าที่จะพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด -19 ขึ้นมาได้เนี่ย จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลานาน 12-18 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับนั่นหมายความว่าการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกนี้ในยามนี้นะครับรวมไปถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ทรุดตัวลงอย่างหนักหน่วงและรวดเร็วเช่นในเวลานี้เนี่ยจะสิ้นสุดลงเมื่อใดก็ขึ้นอยู่กับความกรุณาปราณีจากโรคร้ายนี้เท่านั้นนะครับถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอไปอีกปีหรือปีครึ่งเราจึงจะสามารถมีเครื่องมือต่อกรกับมันได้นะครับ คำถามก็คือว่าในโลกยุคใหม่ที่เทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ยเราไม่มีศักยภาพเพียงพอต่อการร่นระยะเวลาในการพัฒนาเครื่องมือสู้โควิด -19 ให้เร็วทันใจ ทันความกังวลกระวายหรือความหวั่นกลัวได้หรือไม่คำตอบในเรื่องนี้ก็คือใช่นะครับเพราะว่ากรอบระยะเวลา 12-18 เดือนที่ว่านั้นเนี่ยถือเป็นการร่นเวลาในการพัฒนาวัคซีนขึ้นมาเร็วที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยทำมาแล้วนะครับและก็ยากที่จะตัดทอนลงให้มากกว่านั้นได้อีก และนี่ก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับหากเราไม่เคยเรียนรู้กระบวนการทั้งหมดในการออกแบบพัฒนาทดลองและขออนุมัติ ใช้วัคซีนชนิดหนึ่งๆในอดีตที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรนะครับทีนี้กระบวนการทั้งหมดนั้นเนี่ยปกติจะใช้เวลานานถึง10ปีกว่าจะได้วัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพออกมาใช้ป้องกันโรคสักโรคหนึ่งนะครับการทดลองแต่ละขั้นตอนในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เวลานานเป็นปีไม่ใช่เพียงแค่เดือนถึง2เดือนอย่างที่กำลังทำกันอยู่กับวัคซีนโควิด -19 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับถ้าเราจะทำความเข้าใจทั้งหมดนี้ได้เนี่ยเราจะต้องเริ่มจากความเข้าใจในการทำงานของวัคซีนกันก่อนเป็นลำดับแรกนะครับทีนี้วัคซีนเนี่ยทำงานอย่างไร วัคซีนก็ทำหน้าที่ในการลดความเสี่ยงของร่างกายของมนุษย์จากการติดเชื้อโรคต่างๆลงโดยการจัดเตรียมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้มีความพร้อมในการจัดการกับเชื้อโรคนั้นๆนะครับทีนี้วิธีการเตรียมความพร้อมของวัคซีนก็คือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายรู้จักว่าหน้าตาของเชื้อโรคระบาดใหม่ที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรพร้อมกันนั้นก็เพิ่มความสามารถให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยให้สามารถต่อสู้และทำลายเชื้อโรคที่ว่านี้ได้นะครับ วิธีการที่จะทำให้ร่างกายของมนุษย์ได้รู้จักกับเชื้อใหม่ๆสักตัวหนึ่งเนี่ยก็จะทำด้วยการให้ข้อมูลต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ให้มากพอที่จะกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันเกิดการตอบสนองต่อเชื้อเหล่านี้ที่บุกรุกเข้ามาในร่างกาย แต่มีข้อแม้ก็คือไม่มากจนก่อให้เกิดอาการป่วยขึ้นแต่ต้องไม่น้อยจนไม่เกิดการกระตุ้นต่อภูมิคุ้มกัน ต่อมาเนี่ยร่างกายก็จะตอบสนองต่อการบุกรุกเข้ามาของเชื้อไวรัสใหม่จากวัคซีนด้วยการส่งเซลล์ภูมิคุ้มกันเข้าไปต่อสู้กับผู้บุกรุกใหม่นี้ และเซลล์บางอย่างในร่างกายของมนุษย์ก็จะรับเอาข้อมูลรหัสพันธุกรรมนี้เข้าไปแล้วสร้างองค์ประกอบส่วนหนึ่งของไวรัสโคโรนาใหม่นี้ขึ้นมา ไม่ได้ทำให้เจ้าของร่างกายดังกล่าวติดเชื้อและล้มป่วยแต่จะกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายตอบสนองพยายามที่จะกำจัดสิ่งนี้ออกไป ซึ่งนักวิชาการได้เรียกการออกแบบวัคซีนเช่นนี้ว่า RNA หรือ DNA based วัคซีนที่มีความหมายว่าเป็นวัคซีนที่มีพื้นฐานมาจากรหัสพันธุกรรมใน DNA หรือ RNA ในกรณีโควิด -19 ก็คือ RNA เนื่องจากรหัสพันธุกรรมของไวรัสนี้อยู่ใน RNA เพราะมันไม่มี DNA และนี่เป็นวิธีการใหม่ที่เร็วกว่าเพราะทำในห้องปฏิบัติการทดลองได้และหลายคนเชื่อกันว่าน่าเชื่อถือกว่าอีกด้วยนะครับในกรณีของโมเดอร์นาที่ทำงานร่วมกับสถาบันโรคติดเชื้อและภูมิแพ้แห่งชาติ NIAID ของสหรัฐอเมริกาวิธีนี้เนี่ยจะช่วยย่นเวลาจากการออกแบบวัคซีนไปจนถึงขั้นเริ่มทดลองในคนให้เหลือเพียง 42 วันเท่านั้นนะครับ นั่นเป็นสถิติใหม่ที่เร็วที่สุดของอุตสาหกรรมวัคซีนของโลกบางบริษัทเนี่ยใช้วิธีที่แตกต่างกันออกไปเช่นใช้วิธีดึงเอาบางส่วนของไวรัสออกไปทำให้มันไม่ออกฤทธิ์ต่อร่างกายเพื่อนำไปใช้กับการผลิตวัคซีนข้อดีของการใช้กรรมวิธีที่แตกต่างกันหลายๆวิธีก็คือยิ่งจะเพิ่มโอกาสที่จะมีวัคซีนจากวิธีใดวิธีหนึ่งปลอดภัยและได้ผลดีจนได้รับความเห็นชอบให้ใช้ได้มีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาเป็นขั้นของการทดลองวัคซีน เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะนำเอาวัคซีนมาฉีดให้กับคนสุขภาพดีทั่วไปโดยไม่ผ่านการทดลองเหตุผลก็คือการฉีดวัคซีนก็คือการนำเอาเชื้อเข้าสู่ร่างกายความเสี่ยงก็คือเป็นไปได้ที่ผู้ได้รับวัคซีนอาจล้มป่วยและถึงแก่ชีวิตซึ่งในทางวิชาการเนี่ยเขาเรียกว่าวัคซีน enhancement ซึ่งอันตรายอย่างยิ่งนะครับในกรณีของวัคซีนโควิด -19 เนี่ยถูกลดขั้นตอนการทดลองในสัตว์ออกไปแต่ยังคงจำเป็นต้องผ่านกระบวนการ Clinical Trial หรือการทดลองในคนอยู่ด้วยเหตุผลนี้นี่เองนะครับทีนี้กระบวนการ Clinical Trial เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อตรวจสอบวัคซีนใหม่ว่ามีทั้งความปลอดภัยและประสิทธิภาพจริงหรือไม่ก่อนที่จะนำวัคซีนออกไปใช้ต่อสาธารณะ หากดำเนินการเต็มกระบวนการทั้งในสัตว์ทดลองและในมนุษย์ขั้นตอนทดลองนี้ก็จะกินเวลานานถึง10ปีในชั้นการทดลองในคนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ระยะด้วยกันนะครับ ในระยะที่1เนี่ยเป็นการทดลองเพื่อศึกษาเพื่อประเมินผลวัคซีนในคนที่มีสุขภาพดีและตรวจวัดระดับการตอบสนองของภูมิคุ้มกันต่อปริมาณยาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ1โดสหรือมากกว่านั้นขั้นตอนนี้ปกติใช้ 1-2 ปีในกรณีโควิด -19 เนี่ยวางกรอบไว้ที่เวลาเพียงแค่3เดือน ต่อมาในระยะที่2เป็นการทดลองแบบสุ่ม แบบอำพราง และแบบมีกลุ่มตัวอย่างควบคุม ซึ่งไม่ได้ให้วัคซีน โดยที่ต้องมีกลุ่มตัวอย่างในการทดลองหลายร้อยคน เพื่อประเมินทั้งความปลอดภัย ประสิทธิภาพ จำนวนโดส หรือปริมาณวัคซีนที่ให้ผลดีที่สุด และระยะเวลาในการให้วัคซีน ขั้นตอนนี้ปกติแล้วเนี่ยจะใช้ระยะเวลา 2-3 ปี ส่วนในกรณีของโควิด -19 เนี่ยถูกล่นลงมาให้เหลือเพียง 8 เดือน ต่อมาในระยะที่ 3 ก็ยังคงเป็นการทดลองแบบสุ่ม แบบอำพราง ก็คือไม่ให้รู้กันทั้งผู้ทำวิจัยและกลุ่มตัวอย่าง เพื่อป้องกันความเอ็นเอียงทั้งที่จงใจและไม่จงใจ และต้องมีกลุ่มตัวอย่างที่ควบคุมไม่ให้ได้รับวัคซีนเช่นเดิม แต่ขยายกลุ่มตัวอย่างออกเป็นหลายพันคนขึ้นไป ขั้นตอนนี้เนี่ยปกติใช้เวลาประมาณ 2-4 ปี ในกรณีโควิด -19 กำหนดให้รวบขั้นตอนนี้ไปรวมกับระยะที่ 2 หากมีความจำเป็น ต่อมาในระยะที่ 4 ก็คือระยะหลังจากที่ได้รับการศึกษาและให้ความเห็นชอบแล้ว เป็นการเฝ้าระวังการใช้งานในสภาวะเงื่อนไขในความเป็นจริง สุดท้ายก็คือกระบวนการเร่งระดับการผลิตเพื่อให้ได้วัคซีนในปริมาณมากเพียงพอกับความต้องการ กระบวนการผลิตเนี่ยอาจเริ่มควบคู่ไปกับการทดลองระยะที่ 2 หรือ 3 ได้ แต่เป็นความเสี่ยงสูงสำหรับผู้ผลิตหากไม่ได้รับความเห็นชอบให้ใช้ หรือวัคซีนไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป อาจเนื่องจากการกลายพันธุ์หรือการสิ้นสุดการระบาดก่อนวัคซีนได้รับความเห็นชอบ นอกจากนั้นเนี่ยยังต้องคำนึงถึงเงินทุนที่แต่ละระยะต้องใช้เงินทุนระหว่าง 100 ล้านถึง 500 ล้านดอลลาร์เป็นอย่างน้อย เพื่อบรรเทาความเสี่ยงและกระตุ้นให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ผลิต รัฐบาลและอุตสาหกรรม รวมไปถึงองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ องค์การพันธมิตร เพื่อนวัตกรรมการเตรียมพร้อมรับมือการระบาด CEPI ได้รับจัดสรรวงเงินฉุกเฉินมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ทั้งในการทดลองและการขยายกำลังการผลิตเพื่อประชาชนทั้งโลก โดยมีกิงโคไบโอเวิร์กเตรียมพร้อมเพื่อการผลิตวัคซีนที่ได้รับความเห็นชอบอยู่แล้วในเวลานี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อให้แน่ใจว่าในปี 2021 เราจะมีวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ไว้ป้องกันตนเองและป้องกันโลกของเราได้นั่นเองนะครับ ครับและนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเนี่ยวัคซีนในการป้องกันโควิด -19 เนี่ยต้องใช้เวลานานถึง 18 เดือนหรือมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่ามีขั้นตอนมีกระบวนการที่จะต้องทำการศึกษาวิจัย แล้ว ใช้ได้ผลจริงๆนะครับซึ่งนำมาใช้แล้วเนี่ยไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับบุคคลทั่วไปแล้วก็สามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานได้จริงๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์ในเรื่องของโควิด -19 และข้อมูลข่าวสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดที่รูปกระดิ่งนะครับเพราะว่าจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่เรามีการจัดทำคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ